สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ โอ้โหแชท New Release สัปดาห์นี้เป็น Release ที่เราผสมกันระหว่าง 1.8.0 แล้วก็ 1.9.0 ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันว่ามีอะไรที่เราปรับปรุงแก้ไข ให้กับ Product โอ้โหแชทบ้าง รวมถึงมีถึงฟีเจอร์ใหม่ๆด้วยที่จะได้ปล่อยออกมาให้กับผู้ใช้งานของเราที่กำลังใช้งานอยู่หรือกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้เนี่ยได้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ New Release 1.8.0 ถึง 1.9.0 ของ Oho Chat รอบนี้ มีอะไรเป็นไฮไลท์บ้างครับละพี
ครับ ก็ เช่นเคยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ มาถึงวันนี้เราก็พัฒนาโอ้โห เติมฟีเจอร์เข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ รอบนี้เนี่ยไฮไลท์ก็อยู่ที่การพัฒนาให้โอ้โหแชทเราใช้งานร่วมกับ Line OA ได้ดียิ่งขึ้นครับ เพราะว่าเราเข้าใจว่าเนี่ยมีหลายหลายธุรกิจเลยที่ต่อกับนอกจาก Facebook Page เนาะ Line OA ก็เป็นอีกส่วนสำคัญหนึ่งที่เขาได้คุยกับลูกค้าครับ วันนี้เนี่ย จะมี 3 เรื่องด้วยกันนะครับ ที่จะมาแนะนำเรื่องแรกก็คือ การ ตอบลูกค้า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าเรามีการบล็อกเราไปแล้วนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ เวลาเชื่อมต่อกับ Line OA บางครั้ง เอ๊ะทำไมข้อความไม่เข้ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ สามารถรู้ได้ว่ามันเกิดปัญหาในการเชื่อมต่อ แล้วจะแก้ปัญหาได้ยังไงครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญมากแล้วก็น่าสนใจ ก็คือ ลูกค้า ข้อมูลลูกค้าต่างๆ ที่เราได้เคยคุยเนี่ย เราสามารถ export ข้อมูลเอาไปใช้งานต่อ ไม่ว่าจะเอาไปทำ marketing ต่อ หรือว่าเอาไปยิง broadcast ใน Line ต่อก็ได้ครับ
โอเค ก็มี 3 เรื่องใหญ่ๆเลยสำหรับ Release นี้นะครับ ก็เดี๋ยวละพีจะพาไปดูรายละเอียดในแต่ละฟีเจอร์ไปดูกันเลยครับ
ฟีเจอร์แรกที่จะแนะนำกันนะครับ เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยหลายๆคนละกันหลายๆคนมีการใช้งาน Line OA อยู่เนาะ สมมุติว่าอันนี้เราเป็นหน้าแชท ผมสามารถกรอง ขอดูซิลูกค้าทุกคนที่มาจากทาง Line OA เป็นยังไง กรองเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า มันมีคนหนึ่งคนล่าสุดที่มาคุยกับผมเนี่ย ผมก็บริการเขาอยู่ส่งข้อความไปเนาะแต่อยู่ๆก็เอ๊ะคนนี้ มันจะมีขึ้นข้อความเตือนครับว่าในกรณีที่เขาบล็อกเรา เนื่องจากว่าบางคนเนาะบางครั้งก็ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าก็อาจจะบล็อกตัว Line OA ของเราได้ ก่อนหน้านี้ระบบมันจะเหมือนกับว่าเอ้ยให้พิมพ์ข้อความตอบไปได้ครับ แต่ตอนนี้ก็มีการตรวจสอบแล้วก็ ขึ้นข้อความเตือนบอกว่าไม่สามารถส่งข้อความได้ ถ้าลูกค้าของคุณได้บล็อก Line ไว้ ครับ ก็ดีกว่าว่าส่งไปแล้วเราก็นึกว่าเอ้ยลูกค้าจะได้รับข้อความหรือเปล่าเขาทำไมเขาไม่ตอบเราสักที ตอนนี้ก็จะได้รู้กันว่าอ๋อเขาบล็อกอยู่ครับ ส่วนจะแบบไปแก้ปัญหายังไงว่าทำยังไงเขาถึงทำไมเขาถึงบล็อกเรานะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยระบบช่วยบอกได้ว่าเขาบล็อกเราแล้ว
อย่างนี้สอบถามแล้วพี่ว่าถ้า เกิดลูกค้าของเราที่เคย subscribe ในตัว Line Official ของเราไว้แล้วก็บล็อกเราไปแล้วเนี่ยแล้ววันใดวันหนึ่งเขากลับมาอีกครั้งเนี่ย เขาจะสามารถมาต่อกับตัวการพูดคุยที่เคยคุยกับทางธุรกิจของเราไว้ได้เลยไหมครับ อย่างในกรณีนี้เป็นต้น
ครับน่าสนใจครับ น่าสนใจมากครับ สมมุติว่าลูกค้าคนเมื่อกี้นะครับเขาแบบเปลี่ยนใจแล้วเขากลับมาคุยกับ ธุรกิจ Line OA เราแล้ว ผมก็สมมุติว่าผมได้รับข้อความจากเขาเข้าไปดูนะครับ ก็จะเห็นว่าอ้าวเข้ามาอีกรอบแล้ว อันนี้เขา unblock ไปแล้ว คือกลับมาคุยอีกรอบ
อ๋อ เมื่อกี้คือแล้วพี่เพิ่งเข้าไปกดเลย
ช่อง
เข้าไปกดเข้ามาอีกรอบอ๋อ
ใช่ เมื่อกี้ผม ทำเป็นลูกค้าเนาะก็เข้าไปกด
อ่า
unblock เฮ้ยผมเปลี่ยนใจแล้วผมอยากเข้ามาคุยอยากมาสอบถามข้อมูลก็ ทางแอดมินก็จะมองเห็นว่าอ๋อคนนี้กลับมาคุยได้แล้ว ก็พิมพ์ตอบได้ครับ
อืมโอเคซึ่งอย่าง message ที่เคยคุยไปอาจจะเป็นแบบ2เดือน3เดือนก่อนมันก็ยังคงจะค้างอยู่โอเค
ก็ยังอยู่ ใช่ก็ยังอยู่ทั้งหมดเลย ก็สามารถเลือกดูได้ครับ
ครับโอเคครับ อันนี้ก็น่าจะช่วยให้ตัวแอดมินเอง สามารถที่จะดูได้นะว่าใครบล็อกเราไปแล้วแล้วก็จะได้ไม่ต้องส่งข้อความผิดพลาดไป อันนี้ถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าเรามีฟีเจอร์เรามีฟังก์ชันอะไรไหมครับที่เราจะแสดงให้เห็นว่า คนนี้บล็อกหรือคนนี้ไม่บล็อกที่แบบดูได้เร็วๆเรามีหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่มีครับ ต้องเข้ามาในหน้าแชทของเขาก่อน แล้วก็จะเห็นว่าอ๋อคนนี้คุยไม่ได้ครับ
คิดว่าในอนาคตก็อาจจะน่าสนใจเนอะถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้มันฟิลเตอร์ออกไปเลยว่าเอ้ยคนไหนบล็อกเราก็ไม่ต้องเอามาขึ้นอยู่ในตัว
เป็นไปได้ครับ ใช่
list ของตัวแชทของเรา หรือว่าในตัว
ก็
contact ก็ตามเนอะเราสามารถฟิลเตอร์ได้ว่าคนไหนบล็อกไม่บล็อกเอ๊ะใน contact ได้ไหมหรือยังไม่ได้เหมือนกัน
ก็ยังไม่ได้เหมือนกันครับก็จริงๆก็เป็น
อืมอืม
ฟีเจอร์ที่น่าสนใจครับ คิดว่ารอติดตามโอ้โหกันไปเรื่อยๆครับ ถ้ามี feedback เหล่านี้นะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ว่าอยากได้ก็ เดี๋ยวจะได้รัดคิวให้ครับ
ใช่ติดต่อเข้ามาได้เลยครับในช่องทางหลายๆช่องทางของเรานะครับ มีอีกอันหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจก็คือจริงๆ คิดว่าแต่ละธุรกิจอ่ะเขาคงสนใจเหมือนกันว่า ในช่วงไหนที่เขามีคนบล็อกเยอะบล็อกน้อย หรือตอนเนี้ยที่เขามีอยู่ใน list ทั้งหมดเนาะ อย่างหมด100คนอย่างเงี้ยแล้วเรารู้ไหมว่าแบบว่าตอนเนี้ย เขาบล็อกไปประมาณ20เป็นต้นในฐานะสถิติโดยภาพรวม
ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงแดชบอร์ด ครับ จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าที่บล็อกเรารู้ได้นะครับ ก็คือจะมีการนับจำนวนให้อยู่แล้วว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มีคนบล็อกมากน้อย
อืม
หรือวันไหนบ้างนะครับ อันนี้ผมเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ จากเมนูด้านซ้าย ซูมให้ดูครับ ตรงนี้จะมีบอกว่าจำนวนลูกค้าที่บล็อก ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะ อันนี้ผมเลือกไว้ 7 วันที่ผ่านมามีคนบล็อกทั้งหมด 7 คน ครับ ก็จะรู้ได้ตรงนี้
อืม
แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าเกิดขึ้นวันไหนบ้าง มากดตรงนี้ครับ ก็จะโชว์เป็นไทม์ไลน์ของ วันแยกตามวันเนาะว่าสมมุติวันที่ 13 สิงหามีคนบล็อกไป 5 คน วันนี้มีคนบล็อกไปแล้ว 2 คน อะไรอย่างนี้ก็สามารถดูได้
จริงๆอันนี้ก็น่าสนใจในมุมของธุรกิจว่า เราอาจจะใช้ตรงนี้เป็นตัววัดผลแคมเปญที่เราทำ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเราปล่อย เราอาจจะยิงบรอดแคสต์หรือเราอาจจะทำอะไรบางอย่าง แล้วเรามาดูผลว่า มันมีคนบล็อกเยอะขึ้นเนี่ยบางทีเราอาจจะได้เอากลับไปปรับแคมเปญของเรานะว่าเราจะทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าทำไมคนถึงรู้สึกไม่พอใจ อาจจะยิงบรอดแคสต์บ่อยไปหรือเปล่าเขาเลยบล็อกหรือยิงไปแล้วไม่ตรงใจเขาอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ก็จากการดูว่ามันวันไหนเนี่ยเราก็จะสามารถตีความได้ว่าอ๋อมันคือแคมเปญนั้นหรือเปล่า คือ broadcast นี้หรือเปล่าครับ
โอเคแต่อย่างนี้ก็คือ ทางโอ้โหแชทเนี่ยอย่างน้อยเราแสดงให้เห็นในภาพรวมแล้วแหละว่ามันมีการบล็อกมากน้อยเท่าไหร่ แต่ release ที่เพิ่งปล่อยไปอันนี้เป็นเรียกว่า อยู่ในณขณะที่กำลังจะทำ interaction นั้นเลยเนาะอยู่บน interface เลยเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นกับการปรับขึ้นอีกระดับหนึ่งไปสู่ต่อกันขณะที่เรากำลังจะใช้งานเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการฟิลเตอร์การอะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าทางโอ้โหแชทจะเข้ามาทำให้มัน
ใช่
มีรายละเอียดที่เพิ่มมากกว่านี้ ตอนไหนแล้วกันนะจะโผล่มาใน release ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม
ครับ
ว้าว
ครับฟีเจอร์ที่ 2 วันนี้นะครับ ก็ยังเกี่ยวกับ Line OA อยู่ เชื่อว่าหลายคนที่เอาโอ้โหมาต่อกับ Line OA เนี่ยต้องการจะรับข้อความจากลูกค้าเข้ามาใช่ไหมครับ บางครั้งเราจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะทำไมข้อความถึงไม่เข้านะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะมีปัญหากับการเชื่อมต่อก็ได้ ในตัวอย่างที่ผมกำลังเปิดให้ดูอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้ามาที่หน้าการเชื่อมต่อในหน้าการตั้งค่านะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ Line Official Account ของเราเนี่ย ขึ้นเตือนบอกว่าการเชื่อมต่อไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นปุ่มสีเหลืองขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ตัวโอ้โหแชทของเราเนี่ยจะบอกว่าสาเหตุในการเชื่อมต่อไม่สมบูรณ์เกิดจากอะไรได้บ้างพร้อมคำแนะนำนะครับ ก็สามารถทำตามนี้ได้โดย ไปที่ Manager ของ Line OA นะครับ อันนี้ผมลองเปิดให้ดู อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของหลาย ๆ สาเหตุที่อาจจะเกิดกับ ปัญหาที่ทำให้ข้อความไม่เข้าก็ได้ครับ เช่นอะไรบ้าง ตัวอย่างนี้ก็คือว่าในการตั้งค่าการตอบกลับใน Line OA เนี่ย อาจจะมีบางคนเผลอไปปรับจากโหมดตอบกลับเนี่ยจากบอทเป็นแชทนะครับ ในตัวอย่างเนี้ยเมื่อมีการเปลี่ยนเป็นแชทหรือมีการไปปิด webhook อะไรก็แล้วแต่ จะทำให้ข้อความไม่เข้าโอ้โหแชทนะครับ ถ้าผมกลับเข้าไปตรงนี้ มันจะมีตรงปุ่มเชื่อมต่อไม่สมบูรณ์เนี่ยเราสามารถ test connection ของเราได้กดปุ๊บ จะมีการแนะนำตรงนี้เหมือนกันว่า ควรจะต้องตั้งค่าแบบไหน ในนี้ก็จะบอกว่าให้ปรับค่าเป็นบอทนะ แล้วมากดตรงนี้นะครับ ผมก็กลับไปที่หน้านี้แล้วเซตเป็นบอทเหมือนเดิม กดตกลง ข้างล่างมี webhook ด้วย อย่าลืมว่ากดเป็นเปิด ทีนี้ ถ้ากลับมาหน้านี้ผมกด ตรวจสอบการตั้งค่าอีกครั้ง มันก็จะบอกว่าเชื่อมต่อกับ Line OA เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ ในรอบนี้นะครับ ที่ช่วยให้เราสามารถ แก้ไขการเชื่อมต่อได้ด้วยตัวเองครับผม ต่อไปนี้ข้อความจากลูกค้าฝั่ง Line OA ก็จะเข้าโอ้โหเหมือนเดิมครับ
ถ้าจะให้พูดถึงว่าแต่ก่อนนี้มันเป็นยังไงเนี่ยก็คงเป็นลักษณะที่ว่า เข้ามาในหน้านี้แล้วก็มี บอกว่ามี error เชื่อมต่อไม่สำเร็จอะไรบางอย่าง แต่ว่าไม่ได้บอกวิธีว่าให้แก้ยังไง ก็มีลูกค้าแนะนำเข้ามาเราก็มีการปรับปรุงใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปทำให้ลูกค้าสามารถแก้ไขได้เอง ซึ่งเคสนี้มันอาจจะเกิดขึ้น ได้ด้วยเนาะในแง่ที่ว่าบางทีเรามีทีมงานแอดมินหลายคน บางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครเข้าไปแก้ไขอะไรใน Line OA แล้วมันก็เลยทำให้มันข้อความมันไม่เข้าหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางฝั่งที่เท่าที่โอ้โหทำได้ก็คือเราทำให้แพลตฟอร์มเราอะบอกได้ว่าตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไร error เพื่อให้แก้ไขได้ อันนี้จะสอบถามเพิ่มเติมอีกนิดว่าแล้วอย่าง Facebook เนี่ยมันมีเคสที่คล้ายๆกันด้วยไหมครับ
ครับ Facebook ก็มีโอกาสเกิดปัญหาการเชื่อมต่อเหมือนกันครับ จริงๆต้องบอกว่าไม่ว่าระบบไหนก็ตามเนาะถ้าเกิดว่าระบบต้นทางที่จะส่งข้อความจาก User มาให้เราเนี่ย แล้วมันมีปัญหาอะไรบางอย่าง โอ้โห ก็จะแจ้งขึ้นมาในหน้านี้ครับ อย่างของ Facebook เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีคำเตือนเนาะว่า มีปัญหาเชื่อมต่อไม่ได้ แล้วก็จะมีคำแนะนำเหมือนเมื่อกี้ครับ กดปุ่มนี้แล้วไปทำอะไรต่อบน Facebook เพื่อตั้งค่าแล้วก็จะกลับมาเชื่อมต่อได้เหมือนเดิมครับ ก็ สามารถใช้งานโอ้โหต่อได้อย่างสบายใจครับ
แต่ก็เข้าใจว่าทางฝั่ง Facebook เนี่ยเรายัง ไม่เจอปัญหาที่ซับซ้อนเท่ากับปัญหาของ Line เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าผู้ใช้งานคนไหนครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องLine การเชื่อมต่อ Line ลองปรับแก้ตรงจุดนี้ดู หรือว่าเมื่อเจอปัญหาตรงจุดไหน บนแพลตฟอร์มของเราเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาเนอะตรงช่องทางขวาล่างนี้ก็ เรารับ feedback จากลูกค้าของเราอยู่ตลอดครับผม
จริงๆขอเสริมนิดนึงจากของ Facebook Page เนี่ยปัญหาที่อาจจะเคยเจอปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อไม่ได้เนี่ยก็จะมีเช่น แอดมินคนที่เคยเชื่อมต่อโอ้โหเนี่ยแต่เดิมเขาอาจจะมี role บนเพจเป็นแอดมินแต่ตอนหลังอาจจะโดนเปลี่ยนเป็น editor หรือโดนเตะออกอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสทำให้การเชื่อมต่อหลุดไปครับ เป็นต้น
แล้วถ้าในเคสแบบนี้นี่ก็ต้องไปเรียกแอดมินคนใหม่เข้ามาหรือว่ายังไงดีครับ
ครับก็ให้แอดมินคนอื่น เจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจคนอื่นเข้ามาที่หน้านี้นะครับการเชื่อมต่อแล้วก็กดใหม่ ครับผม
โอเคครับนี่ก็หมดไป2ฟีเจอร์เนอะน่าจะเป็น หมวดที่เกี่ยวกับ Line ทั้งคู่เลยอันแรกก็คือดูว่าบล็อกนะลูกค้าบล็อกเราหรือเปล่าแล้วกันที่2ก็คือแจ้งปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Line 2 ฟีเจอร์สำหรับ New Release ครั้งนี้นะทีนี้เราจะไปที่ฟีเจอร์ที่3สำหรับการ ทางวิดีโอตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ละพีเล่าต่อไปเลยแต่ได้ข่าวมาว่าเป็นฟีเจอร์ที่ น่าสนใจมากๆเลยครับ
ว้าว
ฟีเจอร์ที่ 3 เป็นฟีเจอร์ที่ทำให้ข้อมูลของลูกค้าที่ได้คุยกับธุรกิจเราไม่ว่าจะเป็นผ่าน Line OA หรือผ่าน Facebook Page ก็ตามเนี่ย โอ้โหเนี่ยจะเก็บข้อมูลของทุกคนมาให้ไว้อยู่ในหน้ารายชื่อนี้อยู่แล้วครับอันนี้ฟีเจอร์ใหม่ที่เราทำก็คือคุณสามารถเอาข้อมูลลูกค้ารายชื่อต่างๆเนี่ย เอาไปใช้งานต่อข้างนอกโอ้โหได้ด้วยครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเอาไปใช้ในการยิง ad หรือไปทำ marketing ต่างๆเอาไปใช้ในการ broadcast Line OA อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ทำยังไงก็ง่ายมากเลยครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับส่วนตอนนี้ผมอยู่ที่หน้ารายชื่อเนาะก็สามารถกรองรายชื่อได้ตามปกติว่าจะเอา จากช่องทางไหนเพศไหนอะไรก็ว่าไปทีนี้เมื่อผมได้รายชื่อที่ต้องการแล้วเนี่ยผมจะเอารายชื่อเหล่านี้ไปใช้งานต่อกดปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้ดาวน์โหลดรายชื่อผมสามารถ เลือกได้ว่าอยากจะได้ข้อมูลไหน export ออกไปบ้าง ข้อมูลที่ผมจะได้ไปเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบไฟล์ CSV นะครับก็จะเป็นคอลัมน์ซึ่งสามารถติ๊กเลือกตรงนี้ได้ไม่ว่าจะเป็น ชื่อลูกค้าจากโซเชียลมีเดีย ID ลูกค้าช่องทางว่าจะเป็น Facebook หรือ Line ชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเหล่านี้เราก็จะเห็น เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะครับผมกดดาวน์โหลด ครับเรียบร้อยครับ ทีนี้ เปิดให้ดูนะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาแล้ว ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นไฟล์ CSV เรียบร้อยทีนี้ไม่เพียงแค่นี้ครับไฟล์นี้สามารถเอาไปใช้ต่อใน Marketing Tools อื่นๆเนาะแต่ว่า ถ้าเราต้องการใช้กับ Line OA โดยเฉพาะการยิง Broadcast เนี่ยเรามีทำให้โดยเฉพาะครับถ้าเลือก ตรงนี้จุดประสงค์ในการใช้งานเลือกเป็น Broadcast Line OA ครับ เนื่องจากว่า Line OA เนี่ย เราสามารถ import ข้อมูลลูกค้าที่ต้องการยิงได้ เขาต้องการ Line ID แล้วต้องการเป็น format ที่เป็น.txt นะครับ อันนี้เราก็เตรียมให้เรียบร้อย ขอเพียงแค่เลือก broadcast for Line OA มันจะมีการกรองให้ด้วยว่าจากรายชื่อที่เราเลือกอยู่เนี่ย เขาจะคัดเฉพาะคนที่เป็นLine เท่านั้น Line user เท่านั้นนะครับ ก็กดดาวน์โหลด ก็จะได้ไฟล์ สำหรับยิง broadcast มานะครับ อันนี้ผม preview ให้ดู ก็จะไฟล์ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะมี user ID ของ Line นะครับ ทีนี้ถามว่ามันจะไปใช้ยังไงต่อก็กดตรงนี้ได้เลยครับ อ่านเพิ่มเติมนะครับ ถ้ากดอ่านเพิ่มเติมแล้วเนี่ย จะพามาหน้าวิธีการใช้งานของโอ้โหนะครับ ซึ่งอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเนาะ แต่ว่าจะพาไปดูว่า ถ้า เราเข้าไปที่ Line OA ส่วนที่เป็นจัดการกลุ่มเป้าหมาย เราก็สามารถกดสร้างใหม่ แล้วก็อัปโหลด ID ผู้ใช้เลือกไฟล์ แล้วก็สามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายจากโอ้โหแชทได้เลยครับ เท่านี้ก็สามารถไปยิง broadcast ต่อได้แล้วง่ายๆเลยครับ
นี่ก็ เพิ่มความสามารถเพิ่มที่ระบบโอ้โหแชทเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้ เป็นที่สร้างให้ข้อมูลของธุรกิจเนี่ยมันมีความละเอียดมากขึ้นนะเรารู้จักลูกค้าของเรามากขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถจะ นำข้อมูลนั้นไปใช้ทำอย่างอื่นได้ เช่นเราอาจจะไปทำเป็นแดชบอร์ดเพื่อทำรายงานให้กับทางหัวหน้าของเรา หรือว่าเราอาจจะไปใส่ใน broadcast ของ Line ก็ได้เช่นกัน ความน่าสนใจของฟังก์ชัน Contact เนี่ย จริงๆมันเหมือนกับว่าเป็นตัวที่เข้ามา ทำหน้าที่เป็น เหมือนกับ CRM โดยอัตโนมัติเนาะโดยที่เชื่อมเอา
ใช่ครับ
Facebook กับ Line เข้ามาเลยในที่เดียว คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยเราก็มี list รายชื่อแบบนี้เรียงอยู่ใน Line อยู่แล้วเนาะแต่สำหรับ Facebook เนี่ยอาจจะไม่มีนะ Facebook มันจะเป็น chat room เฉยๆ ที่โอ้โหเนี่ยเราก็จะรวม integrate ทั้งคู่เข้ามา แล้วถามว่าทำอะไรที่นี่ได้บ้าง ก็คือเราสามารถที่จะใช้ที่ที่เดียวเนี่ยในการเพิ่มเติมข้อมูลของลูกค้าเราเข้าไป เมื่อกี้ที่พี่โชว์ขึ้นมาก็คือมีทั้งชื่อเบอร์โทรศัพท์ ID ที่อยู่เป็นต้น ธุรกิจเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่งรู้จักลูกค้าเรามากขึ้นเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะนำเสนอ สินค้าหรือบริการที่ตรงใจได้มากขึ้นใช่ไหมครับ อย่างในโอ้โหเนี่ยเราก็จะมี panel ที่ให้ทางแอดมินเนี่ยสามารถที่จะเมื่อเราคุยกับลูกค้าเราก็เติมข้อมูลเหล่านี้เข้าไปเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้มันจะมีข้อมูลบางอย่างที่เราได้มาจาก Line กับ Facebook ตรงนี้ถามละพีนิดนึงเวลาที่เขาธุรกิจเนี่ย connect เข้ามาในระบบโอ้โหเนี่ยจริงๆแล้วโอ้โหเนี่ยได้อะไรจาก Facebook กับ Line บ้างครับ ลูกค้าชอบถาม
ครับผมถ้าเป็น Line เนี่ย สิ่งที่จะได้มาก็จะเป็นชื่อ รูปภาพเขาเนาะแล้วก็ Line ID ครับ ส่วน Facebook เนี่ยจะได้มากกว่านิดนึงก็คือ จะได้เพศกับอีเมลนะครับ ถ้าเกิดเขามีการอนุญาตให้เข้าถึงได้ครับ
พูดง่ายๆว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นส่วนที่ทาง Facebook กับ Line อนุญาตให้เราดึงเข้ามาได้แล้วกันเนาะ ในขณะที่ส่วนที่ธุรกิจต้องไปทำงานต่อเองเนี่ยก็ยังมีอีกหลายอย่าง
ครับ
อย่างเช่นการเวลาเราคุยกันแล้วมีลูกค้าบอกให้จัดส่งสินค้าไปบางทีเราจะบันทึกที่อยู่ของลูกค้าเข้าไปในตัวข้อมูลของลูกค้าเลยตรงนี้ก็สามารถทำได้ในระบบโอ้โหนะครับแล้วในวันใดวันหนึ่งบางทีเราอาจจะอยากยิงบอดแคสต์เฉพาะลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งก็สามารถที่จะ export ออกมาจากระบบ Contact ของเราได้จะมีอีกนิดนึงที่เมื่อกี้เราเห็นตอนนี้อยู่เลยเนี่ยเราจะเห็นทางขวามือแนะนำโดยโอ้โห เดี๋ยวให้ละพี่ชี้นิดนึง ตรง list มันจะมีแท็กที่แนะนำโดยโอ้โหอยู่เนี่ยครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่โอ้โหเราเนี่ยเรามี
ครับ
offer ให้เหมือนกันก็คือแท็กอัตโนมัติสำหรับลูกค้าที่ เรารู้ว่า น่าสนใจอย่างเช่นลูกค้าที่ยังไม่เริ่มคุยกับเราเลยมา subscribe ใน channel ของเราแต่ยังไม่เริ่มคุยเลยหรือว่าลูกค้าที่ เข้ามาภายใน7วันนะครับเป็นลูกค้าใหม่ ตรงนี้โอ้โหก็พยายามที่จะเติมเต็มในลักษณะของ automation ต่างๆเข้าไปให้มากยิ่งขึ้นนะครับมีตัวอย่างหนึ่งที่เราคิด กันอยู่แล้วก็ plan ว่าจะทำยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ลูกค้าเนี่ยพูดคุยอยู่กับธุรกิจของเราแล้วเขาให้เบอร์โทรศัพท์หรือให้อีเมลเนี่ยจริงๆแล้วระบบโอ้โหเนี่ยสามารถที่จะบันทึกเข้าไปในระบบให้เลยโดยอัตโนมัติตรงนี้ก็จะช่วยให้ตัวธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้รายชื่อลูกค้าของเราละเอียดยิ่งขึ้นไปเมื่อเราใช้ทำงานไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่แค่เป็นที่ใส่ของนะจริงๆแล้วอ่ะ แล้วพี่กับผมก็พยายามที่จะทำให้มันเนี่ยช่วยให้ธุรกิจเนี่ยไม่ต้องมาลงแรง 100% แต่มันช่วยเก็บตวงข้อมูลเหล่านี้ให้เพิ่มมากขึ้น นะครับตรงนี้ก็ น่าสนใจมากเลยแล้วก็ยังมีอีกหลายฟังก์ชันที่จริงๆแล้วเราอยากจะทำเพิ่มขึ้น ทีนี้ไอ้ contact ที่เรามีอยู่ตอนนี้ครับแล้วพี่เวลาเรา export เนี่ยมันก็คือ export มาเป็นไฟล์เดียวทั้งยวงเหมือนกันทุกครั้งเลยไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะเลือกดาวน์โหลด Export ไปทั้งหมดเลยก็ได้ หรือว่าจริงๆจะใช้ตัวกรองข้างบนก็ได้นะครับ ตัวกรองเนี่ยเราก็กรองได้ตามเพศอายุแท็กช่องทางต่างๆคุยครั้งแรกคุยล่าสุดอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันจะมีกรณีที่เอ้ยบางธุรกิจเขาได้มีการเติมข้อมูลของลูกค้าเข้าไปแล้วเนาะอันนี้อย่างตัวอย่างผมเนี่ยผมมีกลุ่มเป้าหมายหลายกลุ่มเลยอันนี้ผมตั้ง preset กลุ่มเป้าหมายไว้เนาะเช่นลูกค้า VIP ลูกค้าจาก Line OA ลูกค้า Facebook หรือในกรณีที่เรามีการขายของอาจจะระบุไปด้วยว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ยอดขายสูงมากกว่า 1,000 บาทอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับอันนี้สมมุติผมกดเข้าไปดูตัวนี้นะครับ ระบบก็จะกรอง ลูกค้าคนที่ผมบอกไปว่าพวกเนี้ยเขายอดขายสูงนะ รู้ได้ไงว่ายอดขายสูง เพราะว่านี่ครับ สมมุติผม เปิดมา1คน ผมบอกว่าผมเคยแท็กไว้แล้วว่ายอดขายเขาสูงมากกว่า 1,000 เท่านี้สมมุติว่าเรามีการ เตรียมข้อมูลเหล่านี้ไว้เนาะแบ่ง segment ของ user เป็น segment ต่างๆ กลุ่มต่างๆ ตาม ความต้องการของธุรกิจเราเนี่ย ทีเนี้ยเราก็สามารถ export เฉพาะคนเหล่านี้ไปใช้งานได้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดดาวน์โหลด แล้วก็เซฟไปเลย เพื่อจะเอาไปใช้ทำ dashboard ทำ marketing ต่างๆ หรือต้องการเอาไปยิง Line Broadcast ก็กดอันนี้แล้วมันก็จะกรองเฉพาะ Line ให้ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยครับ ก็สะดวกมากๆ
จบไปเนอะเป็นฟีเจอร์ที่ 3 วันนี้เรามีคัดมา 3 ฟีเจอร์หลักๆ จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดยิบย่อยหลายๆอย่างที่เราอัปเดตนะ ไม่ใช่ว่าหายไป2 sprint แล้วโผล่มา 3 ฟีเจอร์นะครับพี่ จริงๆมีอีก
ครับ
รายละเอียดย่อยๆอีกมากมาย
ใช่จริงๆ หลังบ้านก็มีแก้ปรับปรุงความสามารถประสิทธิภาพต่างๆความเร็วอย่างนี้เนาะก็อาจจะ เป็นสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆดีขึ้นหลายคนอาจจะยังไม่รู้สึกแต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆจะรู้สึกว่าเอ้ยมันนิ่งขึ้นมันเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็ ไว้คราวหน้าถ้ามีฟีเจอร์ใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบ
ครับก็อยากให้เข้ามาใช้กันแล้วก็อย่าลืมให้ feedback กับพวกเราด้วยนะครับแต่ว่า
ครับก็ทีมงานก็รับฟังอยู่ตลอดเวลาครับ
ใช่และบอกไว้ก่อนว่า release หน้าเยอะเยอะมาก
เยอะมากครับโหผมว่าต้องแบ่งเป็น2ภาค2ภาคแล้วเนี่ยไม่ไหวอ่ะอาทิตย์หน้า
สำหรับ อาจจะต้องมี2ตอนเลยสำหรับ release 2.0 หรือเปล่า ใช่ไหม 2.0 หรือยัง
Release เรียกว่าเป็น 1.10 แล้วกันครับ
1.10 โอเคครับก็โอเคงั้น release ของ 1.8 แล้วควบรวมกับ 1.9 เนี้ยก็จะมีไฮไลท์หลักๆเนี่ยประมาณ 3 ตัวนะครับก็อยากจะฝากลูกค้าทุกคนหรือใครก็ตามที่สนใจตัวโอ้โหเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยลองใช้เลยครับเข้าไปลองแล้วก็ให้ feedback กับเรา แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมกด subscribe channel โอ้โหแชทนี้ไว้ด้วยครับ เราจะมีวิดีโออีกหลายตัวเลยที่เราจะปล่อยออกมาทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ conversational marketing แล้วก็วิดีโออย่าง release note อย่างเงี้ยที่เราจะเอามาพูดถึงฟีเจอร์ใหม่ๆพยายามที่จะเอามาใส่ให้บ่อยที่สุดเพื่อให้ลูกค้าทุกคนนั้นได้ติดตามว่ามีอะไรใหม่กับเรานะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วถ้าใครชอบมากก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนไว้ด้วยว่าเวลามีของใหม่เข้ามานะครับก็วันนี้ผม โจ้แล้วก็ละพีก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอพบกันใหม่ release หน้า release 1.10.0 แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ